สวัสดีค่ะ พบกับสาระศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ และทัศนศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดย คุณครูสุกัญญาสุขวัฒนา ตำแหน่งครู วิทยฐานะ ชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองขามวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ขอนแก่นเขตห้า วันนี้นะคะ มาพบกับแม่ครูกุ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้มาดูกันว่าเราจะมาเรียนในหัวข้ออะไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่องการสลัดสี การสลัดสีเป็นการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์นะคะ โดยการทดลองสีอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งจะรู้จักใช้วัสดุและอุปกรณ์ให้ถูกต้องเหมาะสม จึงจะทำให้ผลงานมีความสวยงาม เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันนะคะว่ามีอะไรบ้างอุปกรณ์หนึ่ง สีโปสเตอร์ นี่นะคะ ถ้าไม่มีใช้สีน้ำแบบหลอดได้ค่ะ สอง จานสี สาม พู่กัน สี่ แก้วน้ำ แล้วก็น้ำเปล่านะคะห้า กระดาษนะคะ เป็นกระดาษวาดเขียนนะคะ หรือกระดาษที่แม่ครูให้เป็นใบงานนั่นเองนะคะ หก ผ้านะคะ อ่า มีทั้งหมด หก อย่างด้วยกัน เดี๋ยวทวนอีกครั้งนะคะ หนึ่ง สีโปสเตอร์ สอง จานสี สาม พู่กัน สี่ แก้วน้ำและน้ำนะคะ ห้า กระดาษ หก ผ้า อ่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะวิธีทำ หนึ่ง นำกระดาษวาดเขียนมาวางไว้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นี่เอามาเตรียมไว้เลยนะคะ ขั้นที่หนึ่ง ไปดูขั้นที่สองกันค่ะ สอง ผสมสีโปสเตอร์นะคะ ในจานสี โดยใช้น้ำผสมเพื่อเจือจางนะคะ เอาน้ำหยดใส่แล้วเราก็ใช้พู่กันคนนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ผสมสีต่างๆที่เราต้องการนะคะ โดยเจือจางด้วยน้ำนะคะ ที่เราเตรียมไว้ ขั้นที่สองแล้วนะคะ ต่อไป ไปดูขั้นที่สามกันค่ะ ขั้นที่สามนะคะ จุ่มพู่กันลงในจานสีที่ผสมเอาไว้นะคะอ่ะมาจุ่มพู่กันลงไปนะคะ จุ่มลงไปก่อน ตึ๊ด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  แล้วก็สลัดสีลงในกระดาษวาดภาพที่เราเตรียมไว้ค่ะ นี่ ชึบชึบชึบอ่าต่อไปนะคะ ขั้นต่อไป ขั้นที่สี่ค่ะ เมื่อต้องการจะเปลี่ยนสีใหม่ให้นักเรียนล้างพู่กันนะคะ ในแก้วนะคะ แล้วก็เช็ดด้วยผ้าที่เราเตรียมไว้ทุกครั้งนะคะ นี่เลยแบบนี้นะคะ เราสลัดเสร็จใช่ไหม เมื่อกี้เราก็จุ่มจุ่มลงไปนะคะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดเพื่อที่จะเปลี่ยนสีใหม่นะคะ ต่อไป ไปขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่ห้าค่ะ เมื่อเปลี่ยนสีใหม่นะคะ และสลัดสีเพิ่มเติมตามจินตนาการนะคะ อ่า มาดู นี่ได้หลากหลายสีเลยนะคะ แล้วก็สลัดลงไป แล้วก็ใช้วิธีที่แม่ครูบอกนะคะ ก็คือเวลาเปลี่ยนสีใหม่ แล้วก็จุ่มพู่กันไปล้างซะก่อน แล้วก็เช็ดทำความสะอาด แล้วก็จุ่มสีใหม่ แล้วก็มาสลัดสลับกันไปมาอย่างนี้นะคะ ตามที่เราชอบนะคะ ตามจินตนาการของเรานะคะ มาดู ว้าว นี่สลัดแบบนี้เลย โอเค ไม่ยากละสินะคะ อ่าในขั้นตอนที่หกนะคะ เมื่อเราสลัดเสร็จแล้วเราสามารถใช้ ดินสอวาดตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ นี่อย่างนี้เลยนะคะ อ่ะมาดูผลงานการสลัดสีนะคะ เจ้าหญิงแสนสวยนะคะ ของแม่ครูกุ้งมาดูกัน นี่สวยงามละสิ นี่เลยนะคะ แม่ครูกุ้งก็สลัดสีสลับกันไปมานะคะ แล้วก็ใช้ดินสอในการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ให้เป็นตามจินตนาการที่เราอยากจะให้เป็นนะคะ อ่ะมาดูตัวอย่างผลงานกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง นี่ตัวอย่างผลงานนะคะ การสลัดสีตามจินตนาการ นี่มีเยอะแยะเลย โอเค การสลัดสีไม่ยากละสินะคะ แม่ครูรอชมผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ อ่ะ มาดูคราวนี้แม่ครูจะมอบหมายงานแล้วนะคะ อ่ะ ให้นักเรียนชั้นป หนึ่ง นะคะ ทำใบงานที่ สิบสาม หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม เรื่องการสลัดสี ในใบงานมีตัวอย่างการทำนะคะ ถ้าไม่เข้าใจเปิดคลิปวิดีโอที่แม่ครูแชร์ลิงก์เข้าไปให้นะคะ แล้วก็ทำผลงานออกมาในใบงานที่ให้ไปนะคะ ทำมาให้สวยงามด้วยนะคะ แม่ครูรออยู่นะทุกคน ขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือรายวิชาพื้นฐานนะคะ ทัศนศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ ของบริษัทอักษรเจริญทัศน์นะคะ คาบนี้แม่ครูก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ เรื่องการสลัดสีนะ ขอให้เด็กๆมีความสุขในการทำงานนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ